สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่รอสเคาน์ตี้พบกับเซลติกแข่งเวลา แปดนาฬิกา ต้องบอกว่าทีมเยือนเซลติกร้อนแรงสุดๆนะคะ และคงหยุดยากมากๆอีกด้วย หลังโชว์ฟอร์มโหดเก็บชัยรวด สิบสี่ หนท้ายทุกรายการ และซัดรวมกันทั้งสิ้นกว่า สี่สิบเจ็ด ประตูเลยทีเดียว เรียกว่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วนะคะ เรื่องยิง สาม อัพไว้ใจได้เลย ประกอบกับเจ้าถิ่นรอสเคาน์ตี้จากสถานการณ์ที่ต้องหนีตายทำให้พวกเขาเริ่มทำทรงดีขึ้นตามลำดับ แต่ก็ยังหนีไม่พ้นความปราชัยที่มามากถึง สี่จากห้าหนท้ายในลีก และโดนถลุงตาข่ายไปเหนาะๆเจ็ดเม็ด จึงอยู่ที่เจอกันหนก่อนสร้างปัญหาให้กับจ่าฝูงรายนี้ได้พอสมควรนะคะ แต่เชื่อว่ายังไงเกมที่สองทัพม้าลายเขียวขาว จะบุกไล่ตอนเจ้าบ้านแบบไม่ให้มีที่ยืนเมื่อพิจารณาจากเกรดกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ฝั่งต่อเซลติกดีกว่านะคะ รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ